โอเค
Essen.
แม่เอส
Ja, gut. Brauchst du deinen Stock? Ah, ist hier?
เดี๋ยวนี้สักพักปุ๊บ
Mhm, jetzt.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีกวันหนึ่งนะคะ พวกปูก็ไม่ได้ขึ้นไปกินข้าวข้างบนหรอก เพราะว่า เมื่อตอนกลางวันไปกินมาแล้วก็เลยมาทำกินกันเอง วันนี้ก็จะมีปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งย่างย่างไปกินไปนะคะ อันนี้ปูใส่ เทียนไว้ข้างล่างจะได้เก็บความร้อนจะได้ร้อนตลอดเนาะ อันนี้เปิดไฟยังเปิดไฟแล้ว มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ
Noch ein bisschen stärker, oder?
วันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีกวันหนึ่งนะ พวกปูก็จะทำหมึกนึ่งมะนาวแล้วก็กุ้งย่างนะคะ ย่างไปกินไปเลยนะ นี่
Okay.
ดิสหมึกนึ่งมะนาว เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ เพื่อนๆมากินกับปูนะคะ ฉลองวันคริสต์มาสด้วยกัน อร่อย แซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ กินกับกุ้งเผา กุ้งย่าง สุดยอด สุดยอด เนี่ย กินไปย่างไป รส มีปลาหมึก
Mhm.
นะกูยกก่อน นี่หมึกทั้งตัวเลย โอ้ยหยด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  หมึก เสียดายมันไม่ใช่หมึกไข่อ่ะเพื่อนๆ ตอนแรกกูเข้าใจว่าตอนซื้ออะนะ นึกว่าเป็นหมึกไข่ แต่ไม่ใช่อ่ะ หมึกกล้วยธรรมดา อุ้ย
<clears throat>
อุ้ย นี่หนวดมัน กินด้วยกันไหมคะ สับ กระเทียมแน่นๆ โชคดีค่ะ แฟนปูเขาชอบกินกระเทียม อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆหมึกโคตรหนึบเลยอะ ดูสิคำโตๆค่ะ
Mhm.
เร่งไฟหน่อยเนาะ
Mhm.
อร่อยไหมครับ
อร่อย
เก็บเดี๋ยว
Mhm.
กุ้งก็เป็นกุ้งสดนะคะ ตาเหลืองสวย
Hoppa.
เอ้าลืมพริก ปูหั่นพริกเอสตาไว้อะ เพราะว่าในซุปอะ ใส่ไปแค่3 เม็ดกลัวแฟนเผ็ดไง เพราะว่าเวลามันร้อนอะ ยิ่งร้อนมันก็ทำให้ยิ่งเผ็ดเนาะปูก็เลยใส่พริกขี้หนูไป3 เม็ดแล้วก็ปูหั่นพริกเอ็กซ์ต้าไว้ <laughs> แล้วก็พริกนะ มันต้องอย่างนี้สิ เผ็ดสะใจ เผ็ดขึ้นจมูกเลย ปลาหมึกสดดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ กรุบดีจังเลยอ่ะ สะใจสะใจ ถ้าไม่ได้พริกนี่ หมึกคำโตๆจ้า
Mhm. Ein bisschen zu scharf, ne? Oder?
เกสเหรอ เอาใส่ไปอีก
Mhm.
ควันเลยควันขโมงเลยคนนี้ ตัวที่สองค่ะเพื่อนๆสามีกินไม่ทันแล้ว
Mhm. Ich
ทำอะไรเนี่ย
habe ein bisschen weniger, weil ich habe gehört, es ist scharf und du bist weg. Und dann.
อุ้ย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  ต้องหลบ น้ำเก๊กฮวยค่ะเพื่อนๆค่ะ มันของคู่กันค่ะ ไอ้ถาดใส่ปลาเนี่ย ปูซื้อมาไม่เคยใช้สักทีวันนี้ก็ได้ มีโอกาสได้ใช้แล้ว ชอบซื้อของมาเก็บอะแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้มัน กุ้ง นอกแมวไรเหรอ
Mhm.
สามีไปเอาข้าวเพิ่ม เชียสค่ะเพื่อนๆค่ะ
Oh.
น้ำเก๊กฮวย เพราะปู เป็นคนที่ชอบทำอะไรเยอะอะ พอทำเยอะแล้วก็กินไม่หมด วันนี้ก็เลยทำแค่4ตัวแบ่งเป็นคนละ2ตัว จะได้กินพอดีไม่ต้องเหลือ จะได้ของเนาะ ควันขโมงโฉงเฉงทั่วบ้านเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สุกแล้ว แฟนปูมันตักน้ำจิ้มซีฟู้ด มันเผ็ด ตักเองเหรอเนาะช่วยไม่ได้ <laughs> สุกแล้ว ตอนนี้
Mhm.
คันเทส
<clears throat> Nur noch warten, weil noch heiß.
เนาะ อืม ควัน <laughs> เบาไฟก่อน ไฟมันแรง
Mal gucken hier. Hey.
<laughs>
Nee, I touch here.
อ่ะโซ Hier ist warm.
Mhm. Jetzt du kriegst.
อืม อุ้ยกุ้งยังร้อนอยู่เลย แกะเปลือกนะคะ โอ้ย
Du auch, hä?
ร้อน
Mhm.
ร้อนค่ะมันร้อน แต่กินร้อนๆอย่างเงี้ยอร่อย นี่คำไปเลย อืม แซ่บ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> กุ้งยังไม่ตาย
Wo?
มันทิ่มมือนี่
<clears throat>
อ่า อืม สุกแล้ว ร้อนละ ต้องเอาตัวล่างๆ ตัวข้างบนยังร้อน กินไม่ได้ โอ้ย อืม หัวกุ้ง
Mhm.
กุ้งเด้งดึงๆเลย กุ้งมันสด กิน ไปไหนนี้ไปลงคุกตัว
Na doch.
<laughs> อืม เด้งดึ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 งหรือเปล่า
Mhm.
<laughs> มันมองปูกินหัวกุ้ง อร่อยไป ชิม แซ่บจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆว้าว ฟอล อิ่มแล้ว
Ah, cool.
ไปดูซัด
Mhm. <clears throat>
อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ปูต้องขอลาไว้แค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูเนาะ คลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<clears throat>
โอ้ย หัวกุ้ง